เจอหนึ่งเจอหนึ่ง
มายึดชั้นสามมาตามมาดิ มึงตามมาดิเอ้ยมึงตามมา
เจ็บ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  ตาย
กระสุนใครเอากระสุนเมา เลขอะไรเลขอะไรเอากระสุนนั่นเลขอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตามเติมก็
เฮ้ยผมจะตาย
แล้วมอบอ่ะ
โอ้ยชิ้นนี้อึดชิบหายตาย
เลขอะไรพ่อ
เออ
ไปข้างล่าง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 
388
โอเคครับผมครับ
เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำ แล้วมาเก็บของมาเก็บของ
เจ็บมาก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 
รอไปรอตารอไป
โอ้ยมันมาเยอะทางขึ้นมาเยอะอ้อมมาโดนอ้อมเฮ้ยเฮียกูตกลงมาข้างล่างได้นะพี่
ไอ้ตาโตกไอ้ตาโตกไอ้ตาโตก
ลงมาข้างล่างได้นะลงมาล่างลงมาข้างล่างดิบอกเพื่อนดิพี่อุ้ยเจอ ผมโดนชาร์จ โอ้ยปืนดีดว่ะปืนซิด
ไม่ลงทางไม่ได้ทางนั้นไม่ได้ลงทางนั้นไม่ได้ลงทางนั้นไม่ได้เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย
พี่ผมโดน
ไม่ได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พี่ช่วยพี่ตีพี่ตีช่วยผมหน่อย
ช่วยตาลงไปช่วยตาข้างล่างข้างล่างโดดลงมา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 ช่วยตาก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บตัวเดียวตัวเดียวเองตัวเดียวเอง
ไม่เราเสีย position แล้วเราเสียทำเลแล้วเว้ยเราเสียทำเลแล้วเว้ย
เจ็บมากพี่เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากตายตายตายพี่ตายตายตาย
มึง ตาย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  ไม่ถอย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 ทำเลไม่ดีจัดเลยต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้
เฮ้ยมึงขึ้นไปข้างบนดิมึงมากันทำอะไรตรงนี้ล่ะมึงชุบทำไมหมูแดง
อ้าว
เพื่อโอ้ยเฮียโดนมันยิงเนี่ย
หลบมาหลบมาหลบมา
อ๋อไอ้เฮียนี่มึงโดนศพเพื่อเอา มึงเป็นอะไรกับศพเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิ ของฟรียังเอาอีกเนาะไปพ่อ ถ้าพวกยาแม่งไม่ค่อยปั๊มเลยอะ
Safe zone safe zone ไม่ได้ลูกหมด safe zone นี่มานี่มานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่ตามมาไอ้ตาไปไหนอะโอ้
ไหนพี่อยู่ไหนล่ะผมก็
กูโดดกันมานี่แล้ว
ยิงไอ้ชุดตัวตลกอยู่นี่พี่ช่วยเพื่อนโดนอยู่เนี่ยเพื่อนโดนอยู่เพื่อนโดนอยู่
กูขึ้นมาข้างบนแล้วกูต้อง take ข้างบน take over ข้างบน เดินมาเดินมาได้มา
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เดินได้มาเดินได้มาก่อน
ตาย
เดี๋ยวดูไอ้ตาตายนะไอ้เนี่ยไปดูนะ
ไม่ตายพี่ไม่ตายผมคมมากเฮ้ย ตาย ผมขออยู่พี่ตีอยู่ไหนพี่ชาย
พออยู่เขาตึกข้างๆ
ขึ้นไปไงวะพี่ขึ้นไปไง
กูเขาฟรีจัดตายหนึ่งตายหนึ่ง
เขาไปยังไงพี่ไป
แต่พวกเหี้ยนี่ไม่ใช่พวกเรานั่นไงกูว่าแล้วไม่ใช่พวกเราไอ้สัตว์ มาละออกมาละ
พี่ลงมาข้างล่างดิพี่มาปากข้างล่าง
ไม่มันขึ้นข้างบนแล้วมันขึ้นข้างบนไม่มันถ้ามันคลองข้างบนเราจบเลย
พี่
มึงไม่มีทางหนีแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน
เนี่ยคือกำลัง ไปพี่กำลังไปขึ้นรถอยู่
อ๋อมันอยู่รถข้างล่างรถยนต์ใช่ปะ
ใช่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 พี่
เออมันขึ้นมาข้างบนนี้มันขึ้นมาข้างบนนี้ที่เดิมอ่ะที่เราไอ้เหี้ยเนี่ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอา อันนี้ถ้ามันจะไม่หยุดอ่ะถ้ามันไม่หยุดอ่ะแม่งนี้
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ปล่อยไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้อง
กูโดนโปรหรือโดนอะไรวะเนี่ย
คุมไว้อยู่ไว้
เครื่องบินเหี้ยอะไรเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเครื่องบินอะไรอ่ะเฮ้ยโป
โดนโปรโอ้โหไอ้เหี้ยโดนโปรลง
ลง โอ้ เฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมาพวกเราถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเครื่องบินเต็มเลยไอ้เหี้ยมันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิด
เฮ้ยผมโดนโปรอีกแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยโปมาจากไหนไอ้เหี้ยเอ้ย
น่าเบื่อว่ะ
เอ้ยแอดมินจัดการดิ
เอ้ยแอดไอ้ใครอ่ะ
น้องตามมาตามมาตาม
ลบดิลบดิลบดิ
เหี้ยแหลกเลยไอ้เหี้ยพอมันมาเฟรมเหลือ40
พี่กระตุกอ่ะ
งั้นผมก็เดินออกว่ะ พี่ตีอยู่ไหนพี่ผมมาละ
อยู่ตรงตึกมึงอะเออเนี่ยเอ้ยใช่ปะ
นี่ผมอยู่ทางในพี่ดูเลย ทางที่เข้าไม่ได้ที่เราเล่น
เนี่ยกูอยู่กับไอ้หมูแดงอะ
เอาง่ายๆทางเดิมที่เราเข้าไม่ได้อะพี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยเหี้ยมึงอยู่ตรงเครื่องบินไหมตะ
ใช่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 เครื่องบอลลูนอะ
ไหนวะมึงอะไหนมึงวะ
มึง เอาง่ายๆไอ้ทางที่เราเข้ามอไซค์แล้วมันเข้าไม่ได้อะพี่จำได้ปะ
เข้ามอไซค์
นะพี่
รออยู่ข้างหน้าเนี่ย พี่จำ
อ๋อโอเคตามมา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 
น้องอยู่รอนี่ก่อนน้องไปไหนรออยู่นี่น้องรอ
ตามมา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 
ได้พี่ได้
พวกกูก็มานะไอ้เหี้ยฝ่าฝูงเครื่องบินในสัตว์ฝ่าฝูงบอลลูนไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 กูโดนเครื่องบินทับ ไปนี่เลย
เดี๋ยวบอกกัน
พี่ตรงไปข้างหน้าเนี่ย
ไอ้ตามไม่เห็นพวกกูปะเนี่ย
เดี๋ยวไปเรื่องผมบอกเขาให้ก่อน
นี่ไงนี่ไงโอ้
ไปดิพี่
มึงก็ลงรถมาดิมึงก็ลงรถมาดิมึงอยู่บนรถทำไม ไอ้เหี้ยมีรถยนต์ได้ไงอ่ะโอ้โหรั่วจัด
อ้าวโอ้พี่โอ้โห
มันเสกมากันอ่ะไอ้มึงลงรถดิ
ยังไงเนี่ยที 20มาจากไหนเนี่ยเฮียสั่งแบรนด์ดี
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นรถยนต์อย่าไปเล่น
สั่งน้องพี่ดุยเขาทำผัดมาม่าให้นั่งดิ
เอาลูกเราเอาซิกผมไปไหนแล้วอ่ะ
สองห่อสองห่อ
มันอยู่ข้างล่างนะมันอยู่ข้างล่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 างบันไดนี่นะโอ้โหยิ่งมีคนอยู่บนตึกด้วยสัตว์ มันขึ้นมากันไม่ได้ไอ้เครื่องบินแม่งบังเว้ย
ครับ
ลูกเราเอาซิกผมไปไหนแล้วอะ ผมอุตส่าห์ครับมาตั้งแพง
เดี๋ยวเอา
200,000
ใช่เหรอ
ใช่
อยู่กับผม
มันแรงมันนิ่งมากอะมันนิ่งมากต้องใช้ปืนนั้นนะนิ่งนิ่งจริงมันไม่ดีดเลย
ไม่มานี่ได้มานี่ได้เฮ้ยไอ้ตากูขึ้นแล้วนะ
โอเคครับพ่อ ไม่เอาเนี่ยนะอันมาม่านะ อะไร
โอ้ยเหี้ยถึงว่าแล้วทำไมไม่มีใครขึ้นมามึงดูดิ
ไม่กินเหรอ
มีพวกดำฝั่งนู้นฝั่งซ้ายซ้ายมือซ้ายมือบนตึกเห็นปะซ้ายมือตึกสัตว์นี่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 ซ้ายมือ
โอ้ยปืนพวกนี้แม่งยังดีดอะ
ซ้ายมือ ผิดฝั่งแล้วน้องผิดฝั่งซ้ายมือ มันยิงมาเห็นเปล่ามันยิง
เจอหนึ่งเจอหนึ่ง
มายึดชั้นสามมาตามมาดิ มึงตามมาดิเอ้ยมึงตามมา
เจ็บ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  ตาย ทีนี้ล่วง
ชั้นสามก็ลั่นดิไอ้เหี้ย
พี่อยู่ชั้นไหนพี่
นี่ด่าตามมาดิวิ่งเข้าไปเขาวิ่งมาแล้ว
ผมน่วงอะเมื่อกี้
โอ้เอพีตกจัดอะแม่ง
พ่ออยู่ทางไหนอะพ่อไปตอนไหนแล้วมึงอะ
เครื่องบิน อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอเคตามเขาไป
ตาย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 ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
พี่เข้าไปฝั่งนู้นมาแล้ว
ไปดิไปดิไปดิ
คุมนี่เลยคุมนี่เลยตั้งโล่ตั้งโล่นี่ตั้งโล่ปิดนี่ไว้
ข้างล่างพี่ล่าง
มึงตั้งโล่ไว้มึงตั้งโล่ปิดติดตั้งขึ้นไว้สวยตั้งโล่ปิดตั้งขึ้นไว้ตั้งรัวๆเลย
ไหนวะ
แต่มันก็เดินตามตรงๆไม่ได้ไงก็เป็นยุดไอ้มันปีนมันก็เสียเวลาไง
พ่ออยู่ตรงไหนเอ้ยพี่อยู่ไหนพี่ตีชั้นล่างเหรอ
มันบนแล้วชั้นสามแล้ว หนักมึงไม่มาอีกแล้วมึงทำอะไรอ่ะ
ก็ตามไม่ทันเมื่อกี้ผมวัดอยู่มันโดนมีคนมาชาร์จไปทางไหน
ไอ้พวกดำไอ้ปล่อยเลยปล่อยเลยพวกดำไปนี่แล้วปล่อยเลย
นี่ต้องถามนี่
ไหนไอ้ตาอยู่ไหนกูไม่รู้มึงอยู่ไหนกูไม่รู้
เดี๋ ยวผมตามขึ้นไปเดี๋ยวผมตามขึ้นไปมีคนนำอยู่
เอ้าชิบหายแล้วไงตาตายน่ะ
ไม่ตาย ไม่มีใครตายเลยเล่นกำลังขึ้นไปชั้นสาม
ไม่ใช่กูอยู่กูวิ่งข้ามตึกมาแล้ววิ่งข้ามฝั่งมาแล้ว
พ่อมันดูดิมันอยู่ไหนเนี่ยพี่ตีอ่ะพ่อดูดิสไนด์ดิ
มึงเจอปะน่ะ ไอ้เหี้ยเราอยู่นี่คนละสองโอ้โหทำเลอย่างดีอะของเราอะไอ้เหี้ย ทำเลบ้าจัดไอ้สัตว์
ตรงไหนพ่อตรงไหนน้ำมา พ่อดูดิ
เนี่ยมันค่อยขึ้นอยู่บนเนี้ย
อ๋อตึกนี้
มึงก็แบ่งกันเก็บดิไอ้เหี้ยมึงจะอะไรล่ะ
แล้วเขาไปทางไหนกันวะ
นี่ข้างในข้างในข้างนี้ข้างในนี่ผมรู้ละ พี่ตีเข้าทางไหนอ่ะผมเข้าไม่ได้อ่ะ
ไปมาทุกคนไปเราต้องเคลื่อนว่ะเราต้องเคลื่อนว่ะตามไม่รู้ว่ะ ไปตอนมาเนี่ย มาดูมา
กดอุ้มกันได้ปะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ผมอยู่ตรงกลางซากเหล็กเนี่ย
ระวังนะชุดดำอยู่งั้นนะได้บวกได้บวกได้บวก ไหน
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ขวามีคนขวามีคนขวามีคนเห็นเปล่า ไอ้ตาอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ผมอยู่กับไอ้ฟิล์มเนี่ยคนชื่อฟิล์มเนี่ยไก่หมูแดงเนี่ย
ขวาขวาเอาขวานี่ก่อนมาเคลียร์ขวานี่ก่อนไม่เราเล่นมันต่อไม่ได้ขวาขวาขวา ขวาเจอขวาเจอ เอาอยู่กับไอ้ฟิล์มเจอตาแล้วเจอตาแล้วเอาเลยเอาเลยเลย
โอ้พี่เขาอยู่ตึกนู้นตึกนู้นก็หมดเลยนะ
ตาย
ซ้ำซ้ำ ใส่เกาะด้วยตาใส่เกาะด้วย
ได้ใส่หมดแล้วพี่ ซิกแม่งแรงจริงว่ะ
ติ๊กแรงจัดเลยเหรอ
ได้อยู่ครับพี่ได้อยู่ครับ
อะไร
ไปดิพี่ดิใส่ก่อนด้วยนะปั๊มไปเลยของอะจะได้ตายยาก
ลูกไม่เอาซิกมาใช้อ่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างโคตรเยอะ
เดี๋ยวค่อยครับไปครับพ่อ
เฮ้ยตีดำมานี่เฮ้ยทุกคนมาทุกคนมา
เอาที่ผมให้ไปไง
ก็นี่ใช้อยู่นี่ไง อ๋อโอเคโอเคลืม
กูเห็นตีดำแล้วมึง ดำอยู่ข้างล่างตรงลานจอดไอ้ซอยลุงแม็กซอยลุงแม็ก
พี่เมื่อไหร่เขาจะลบของโปรน่ะ
โอ้ยเงี้ย
ไม่รู้
มันอยู่ซอยลุงแม็ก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 ไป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 
แยกอะสี่แยกสี่แยก สี่แยกสี่แยกสามตัว
ลองยิงดูดิโคตรนิ่งอ่ะ
ไปต้องตามไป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 ตีดำนี่แหละ
ไปดิ
ดันดิ อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหมึงยิงไปมันไม่เกิดอะไร damage ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมันรับเรานะมันรับเรานะ
ข้างหน้าข้างหน้าเป็น safe zone นะ
มันรับเรานะมันรับเรานะ
คนนี้ไม่มีตี้พวกเราใช่ไหมนี่จะได้จำไว้
ใช่ครับใช่
ยิงไปยิงไปยิงไป
อุ้ยบึมบึม
เยอะมากเยอะมาก มึงเล่นไปเลยแบบไม่ต้องห่วงของอ่ะ
ตึกนี้เล่นตึกนี้ไม่อ้อมขวาไม่อ้อมขวาลุยตรง
เอ้ยมึงฟังพี่ตีเขาดิ
ลุยตรงลุยตรงลุยตรงน้องลุยตรงลุยตรง
ล้าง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 
ดันมากูดันมาอยู่ดันอยู่มันหนีมันหนีมันหนีหนีไปหลังหลังนี้แล้วหลังนี้แล้ว
เฮ้ยหลังโดนชาร์จพี่ตี
ใช่หรอหลังไหนหลังใครมาเอ้ยไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิ
เนี่ย
หลังตรงบังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เอาช่วยข่าวช่วยข่าวดิ
มอไซค์ไม่ใช่พวกเรามอไซค์ไม่ใช่พวกเรา
มอไซค์อะ เจ็บหนักมาก
ลูกข่าวกูยิงเป็นร้อยไอ้เหี้ย
มันปั๊มยาอยู่
ไม่ตายเออ
เฮ้ยพี่ผมโดน ไอ้หมวกฟ้าไอ้หมวกฟ้า ผมโดนชาร์จ
ยังอยู่ยังอยู่เจ็บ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 ล่วงมาล่วงล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
ไม่ล่วงไม่ล่วง
เหลือช่วยข่าวตัวเดียว
เฮ้ยดอสั้นดอสั้น
ไอ้ดอสั้นดิ
ใจเย็นเฮียใจเย็นเฮียใจเย็นเฮียโอ้ ไม่ใช่เลย
ตายตายปะ
ตายตายตาย
เฮ้ยเพื่อนเราโดน
ตอนนี้ไม่มีพวก
วนวนข้างบนข้างบนสะพาน
ไว้ใจใครไม่ได้ไว้เกมเนี้ยนะพี่ตีเนาะ
เออ
นอกจากพวกเราจริงๆอ่ะ ไอ้ยี่นี่เอามันดิ
มีหมัดไง
เอามันดิไอ้เหี้ยแก่ซ้ำมันดิ
เฮ้ยหลังนี่มาหลังนี่มาหลังรถเมล์มา
สะพาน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 ข้างบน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 
ไกลไกลไกลมันบวกกันอยู่บนสะพานบนสะพาน
หลังรถเมล์มาช่วยพี่หน่อย
เฮ้ยกูโดนต่อย ตาย
ตาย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  เอาเฮียตีไปไหนเนี่ย
พี่ตีไปไหนอะ
นี่กูบวกหลังรถเมล์ตรงตึกก่อสร้าง
ไอ้ที่ปืนพัง
ไม่ได้ขึ้นไปกับพวกมึงนะ
หืม
ไม่ได้ขึ้นไปนะกูไม่ได้ขึ้นไปนะ
อยู่สี่แยก
หลังมันมานะ
มาเยอะว่ะพี่ตีต้องมาต้องขึ้นมากับพี่เรียม
ตีน่ะลุมเต็มเลยน่ะ
ไอ้เหี้ยปืนกูโดนทำลายแล้วไอ้สัตว์
กำลังไปพี่
ปืนกูหมดปืน กูมึงเข้าไม่ได้ดิไอ้เหี้ยปืนกูหมดปืนกูหมดกูต้องไม่เก็บของน้องยิงมันดิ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 
เฮ้ยมึงไปยิงพี่ให้ช่วยพี่ตีหน่อยดิเฮ้ยมึงรู้อะไรไหมเนี่ยห่วงดมอยู่นั่นแหละเฮีย
ปืนกูแตกปืนกูแตก ไอ้เหี้ยปืนแตกไอ้สัตว์
แทงอีกหนึ่ง พี่ตีผมมาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยนี่วัดกับกู
ล่วงล่วงพี่ล่วง
สวยสวยนะสวยคมจัดคมจัดไอ้เหี้ย อะ
เฮ้ย
ล่วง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 
เฮ้ยไอ้นั่นโดดมาเต็มเลยเฮ้ยบ้านตรงสะพานสะพานโดดมาเต็มเลยตั้งรับตั้งรับตั้งรับก่อนสะพานโดดมาเต็มเลยเห็นเปล่า
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
ไม่ไหนใครไม่มีกระสุนไหมกูพกกระสุนมาเดินมาข้างในเดินมาตรงนี้มานี่มานี่มานี่
เลี้ยวขวาเข้าซอยก่อนเลี้ยวขวาเข้าซอยก่อน
มึงเข้าที่แฮมก่อนเฮ้ยฟังกูเข้าที่แฮมก่อนของเดี๋ยวค่อยแบ่ง
เต็มเลย
กระสุนใครเอากระสุนมา เลขอะไรเลขอะไรเอากระสุนนั่นเลขอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มีใครเอาบ้างไม่มีนะไม่มีหวานเจี๊ยบ
กูได้จุดยิงฟรีละ
เราไปตานสะพานเต็มเลยสะพานสะพานสะพาน
มึงจะชนทำไมล่ะกูเห็นแล้วโหยมึง
ขึ้นไปขึ้นไป
กูยิงมันฟรีให้กูยิงฟรีให้กูยิง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยหนีดิ
มาแล้ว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 มัน
มันวิ่งเข้ามาแล้วนะมันวิ่งเข้ามา
แกงดอกเสื้อมันช้าแล้ว
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเฮีย ใครขึ้นมายิงเลยนะใครขึ้นมายิงเลยนะเอ้ยไอ้ถอดเสื้อผ้าเอามาดิ
ถอดเสื้อผ้าแกงถอดเสื้อผ้าตาต้องยิงตาต้องยิงตาต้องยิง
ตัดอยู่ตัดอยู่พี่เจ็บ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  damage เข้าเจ็บมันมาก
อย่างฟรีกูยิงอย่างฟรีกูยิงอย่างฟรี
คนคิวอะ
ไอ้ตากูยิงฟรีตามมาดิ
พี่นี่ผมอยู่ข้างพี่เนี่ย
เออมึงอย่าคิวดิมึงก็ไอ้นี่ดิ
มันเดี๋ยวมันตก
ไอ้หัวฟ้าไอ้หัวฟ้าจะตายหัวฟ้างงไอ้หัวฟ้างง มันขึ้นมาแล้วมันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา
มันยิงผมอย่างไหนวะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ กูเยอะจัด
เฮ้ยหลังพี่มันขึ้นมาตัวนึงไอ้เหี้ยเพื่อนตายพี่
เฮ้ยมาเลยไอ้ตาเอา
เอาดิเอาดิ
พี่มาพี่มาพี่มา ตาเติมก็
เฮ้ยผมจะตาย ยืนงงในดงพรเนี่ยมึง ผมช่วยเพื่อนนะพี่
ไม่มันมีทางขึ้นอีกฝั่งมันขึ้นมาอีกตัวมันขึ้นมาอีกตัว หลัง
ตาอย่ามาชุบเพื่อนตาอย่ามา
พี่ช่วยผมหน่อยดิพี่ตี เป็นคุยโอ้แตก
ตาโดนตาโดน
โอ้
เป็ดไอ้เหี้ย
เคยอย่างโง่ไอ้เหี้ยแม่ง
คุยอะไรเมีย
เอามันดิสัตว์เอามันดิเอามันดิ
คุยอะไรเมียกาคุยอะไรเด็กเหี้ยคุยอะไรกูตบให้คุยลูกหลีเหี้ยมีเหี้ยอะไรเด็กเหี้ยเด็กเป็ดไอ้สัตว์มึงแอกคุยอะไร
ยังกายเลยเด็กเหี้ย
คุยเหี้ยขยะเด็กเหี้ยคุยอะไรกูตบให้คุยลูกหลีเหี้ยคุยอะไรกูตบ
แคมป์ตั้งนานไอ้เหี้ยสุดท้ายไม่
ยิงก็ไม่สู้กู
แตก
เด็กเหี้ยกู
โอ้ยเฮียเราตี้เราน้อยจัด
ตี้เรากากพี่
คุยเห็นมึงแล้วอยากเล่นเลยวะไอ้เหี้ยขอเล่นหน่อยแล้วกันเลย
เด็กเหี้ยคุยอะไรกูตบให้คุยลูกหลีเหี้ยคุยกากอะไรเหี้ยมึงไงเด็กเหี้ย คุย
ตีเรากากอะ
ไอ้พวกลูกอีกะหรี่ดอกทอง
ควยเหี้ยกูยื้ออย่างนานนี่พวกมึงแม่งโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
มึงอะกระจอกไอ้ควายเหมือนเก่ง
มึงอะตัวกากเลยไอ้เหี้ยหัวแดงตัวฟรีเลยไอ้เหี้ย
อย่างชิบหายคุยเล่นก็กากไอ้เหี้ยฝีมือก็ไม่มีหน้าตาไอ้เหี้ยคุยหน้าตาไอ้เหี้ยฝีมือก็กากเหี้ย
ไอ้นี่ด่าผมแรงนะได้ มันด่ามันฝีมือก็กากหน้าตาก็เฮี้ยนะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวลูกกะหรี่เดี๋ยว
พี่ตีครับ
มันด่ามันขนาดไหนไง
ไอ้พวกเราไม่พี่แม่งแบบ
เฮียตาจะบ่นเฮียตา
พี่ตีครับเชิญตีหน่อยคนแขน
แม่แม่มอย่าบ่นแม่ม
แหม่มพ่อมึงนะกูเพื่อนเล่นนะ
17ครับ
เพื่อนเล่นเนี่ยไอ้ตาไอ้ตาเดี๋ยวกูตบอ่ะ
เดี๋ยวอ้วนนะครับ
เอามึง
ทำค้ำยังไงอ่ะทำค้ำยังไงอ่ะ
ไอ้เฮียตาเอาผาดมือสอง
มึงสองพ่อมึง
เขาด้วยเฮีย
ไอ้เฮียตาเอาผาดมือสองอย่างกังอ่ะรถเขานัวกันน้ำเต็มกระเด็นเต็มรถมึงแล้วมึงไปซื้อมา
หัวแดงนะกูตบกิ้งไอ้ตา
ตู
เดี๋ยวหัวแม่งเลือด
กูขอตังค์พ่อมึงมาซื้อนะ
เดี๋ยวปากเดี๋ยวปากมึงเลือดเลือดสีแดง
มาพระเจ้าไหนวะ
เฮียตา
วันที่แม่มึงได้กูไง
ไอ้เหี้ยเอาผาดมือสองไอ้เหี้ยตา
ล่อแม่งจริงว่ะ
แม่กูไม่เอาตัวประหลาด
คอแม่มึง
แม่กูไม่เอาตัวประหลาดไอ้ตา
แดงเหี้ยอยู่ติด
ดีครับพี่ตาดีครับ
ดีพ่อมึงไปตีไป
โอ้โห
โหลพี่ด่าผมทำไมอ่ะ
หลายเฮียคนยังน้อง
เดี๋ยวครับพี่อ้วนสวัสดีครับ
วันแม่มึงไปตีไป เลื้อนลีกะลี พี่ตีอยู่ไหนพี่
นี่หน้ามึงเนี่ย
ในจริงมึงเอากับพี่กูไม่ละไอ้เหี้ย
อย่ายอมกันอย่ายอมกัน
แน่จริงอย่าใช้คนอื่นเอามึงดีกว่าแน่จริงอย่าใช้คนอื่น
ไม่เอากูไอ้ตา
ตรงนี้มีโต๊ะค้าป่าวะ
กลัวพี่ ตรงไหนพ่อไปครับตรงไหนพ่อ
เนี่ยผมหาโต๊ะค้าอยู่เลเวลนี้ผมไม่รู้มันค้าตรงไหน
มีลูก
ผมค้าจาก
ไอ้หลบหลบหลบดิหลบดิ
พี่ตีครับที่ไหนพี่
ไอ้เหี้ยชุดสีฟ้า